ขึ้นมาหน้าฟีดเลย ไมค์ไทสัน versus กับเจคพอล เฮ้ย ล่าสุดนี้ก็เจอข่าวไมค์ไทสันค่อนข้างบ่อยนะครับ ใน Facebook เนี่ย เป็นหนึ่งในข่าวที่โด่งดังมากนะครับ ในช่วงวันนี้เนาะ เพราะ ว่า
Swasdi Krab Kun Raragi du dan dadan Texan T seven Yam Krab.
สวัสดีครับผม ขอบคุณคุณพงศกรด้วยนะฮะสำหรับโดเนท คือคืองี้เว้ย เมื่อตอนประมาณแบบกลางวัน จริงๆ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละ เมื่อเช้าเห็นมีข่าว ก็คือไมค์ไทสันต่อยกับเจคพอล ก็ต่อยกันวันนี้แหละ ก็เพิ่งจะต่อยกันจบไปเนาะ แล้วก็ผลของการแข่งขันนะครับ ก็คือเจคพอลชนะคะแนนของไมค์ไทสันไป เอ่อสองยกแรกอะก็เป็นของไมค์ไทสันนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นของเจคพอล ก็เรียกได้เลยว่า เอ่อ มันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าด้วยอายุอานาเนาะที่มีมากแล้ว ก็เลยทำให้ตัวของไมค์เนี่ยไม่ได้โหดดิบเถื่อนเหมือนกับเมื่อก่อน ช่วงแรกอะ่ะ เอ่อ ยกแรกๆอ่ะก็เหมือนกับไมค์พยายามที่จะพุ่งเข้าหาด้วยความรวดเร็วครับ แต่อย่างว่าแหละพอลาไมค์ไทสันเขาเป็นแบบนักมวยระดับตำนานอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับโค้ชของเจคเขาก็แบบน่าจะฝึกกับเจคมาให้แบบว่าจงใจฝึกมาเพื่อรับมือโดยเฉพาะอะครับ ก็เลยกลายเป็นรูปแบบที่เจคเขาเล่นวงนอกไปแล้วก็แบบว่าทิ้งระยะห่างจากไม้ไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นมวยที่แพ้ทางกันเลยทีนี้ ไมค์ไทสันก็ด้วยอายุที่มากแล้วอะเนาะ ก็พยายามที่จะพุ่งเข้าหา พุ่งเข้าหา เจคก็เบี่ยงหลบ เบี่ยงหลบ เบี่ยงหลบไปเรื่อยๆ แล้วก็เอ่อแยบแยบชกชกไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ยนะครับ ประคองประคองไป พอเราเป็นอย่างนั้นนี่สักยกสามยกสี่ไมค์ก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ก็ยื้อกันไปจนยกสุดท้ายอ่ะ อืม ก็ตามนั้นนะครับนึกคือเรียกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในมวยที่ค่อนข้างหนืด <laughs> ต่อยกันแบบหนืดๆ ใจจริงผมอ่ะผมก็คิดว่าช่วงยกหลังๆอ่ะ จริงๆ แอบคิดว่าเจ๊กอะครับ สามารถสามารถน็อกไมค์ไทสันได้นะ แต่ว่าเหมือนกับด้วยความที่ว่าเขาไม่อยากจะไอ้นี่ด้วยแหละ ใช่ไหมล่ะ เออ มันจะได้แบบว่า คือเจ้าตัวก็มีความเคารพต่อไมค์อยู่นะ เห็นเขาโค้งคำนับอะไรระหว่างที่ชกด้วยนี่ ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นรูปแบบที่ โอ้ my god แต่ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าจริงๆอะผมเชียร์ไมค์นะ <coughs> แต่อย่างว่าแหละ ต้องพูดว่าคนที่เราเชียร์กับเอ่อสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นน่ะยังไงก็คือวัยวัยรุ่นมันก็มีแรงที่เยอะกว่า แล้วก็อะไรเยอะกว่าด้วยครับ แต่ก็ยืนยืนครบได้ก็สุดยอดแล้วนะไม้อะอืม เมื่อก่อนก็เป็นสภาพนี้เหมือนกันครับ ไม้จะแบบค่อนข้างแพ้ทางมวยที่เขาแบบว่ายื้อๆอยู่แล้วนะเสียดายเสียดาย จริงๆก็อยากเห็นตำนานกลับมาพังงาดใหม่ แต่ก็ เออตอนเด็กๆผมจำได้เลยว่าไมค์ไทสันนี่คือแบบว่านักมวยระดับแบบโคตรอภิมหาโคตรดังอ่ะ ที่แบบว่าเป็นระดับตำนานอะนะครับจริงๆบางคนแม่งถ้าเป็นเด็กยุคหลังๆอ่ะจะติดภาพที่ไมค์กัดหูไงเพราะว่าคนเขาชอบเอาไปล้อและพูดถึงพอเราพูดถึงไมค์ไทสันจะพูดถึงกัดหูแต่ว่า เออจริงๆเขาเป็นนักมวยที่ได้ชื่อว่าเป็นโคตรมวยที่เก่งที่สุดอีกหนึ่งคนบนโลกของโลกใบนี้เลยครับ ก็เลยแบบว่า เชีย เออถามว่าผิดหวังไหม จริงๆไม่ได้ผิดหวังหรอกคือเราเข้าใจอยู่แล้วไงเรื่องของอายุอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามกาลเวลาเนาะสวัสดีจ้าพี่และทุกๆคนนะ สวัสดีครับผมสวัสดีน้องชายของพี่ไม่รู้เลยว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นน้องชายถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงก็เป็นน้องชายเหมือนกัน <laughs> คือคือไอหยังวะ ก็ผิดหวังผิดหวังนิดหน่อยแล้วกันที่แบบว่าไม้ไม่ชนะเนาะ เพราะใจจริงเราก็เชียร์ไม้แหละใช่ไหมล่ะมันเหมือนถ้าให้พูดก็คือไม้ก็เหมือนเป็นฮีโร่เราในวัยเด็กเหมือนกันน่ะใช่ไหมเหมือนเรานั่งดูแบบซูเปอร์แมนแล้วเราก็แบบดูในวัยเด็กแล้วเราก็ผูกพันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะแม้ว่าเราจะไม่เคยรู้จักเขาอะ แต่เราก็แบบเออนี่ไงฮีฮีโร่นักมวยในดวงใจเรา กลับมาชกอีกครั้งแต่ก็แพ้คะแนนนะครับใจจริงก็อยากอยากให้มันแบบรู้ๆไปเลยมากกว่าไงอันนี้มันเหมือนแบบว่าเจคพอเราแบบเห็นว่าหลังๆไม้เริ่มหนืดแล้วก็ยื้ออย่างเดียวนะครับเอาแต่ยื้อเอาแต่ยื้อจริงๆถ้าจะไอ้นี่ก็น็อกไปเลยดีกว่า เออมันจะได้ไม่ได้ดูเป็นการแบบเหยียดหยามอะไรมากขนาดนั้นอะแต่เข้าใจไงว่าแบบไม่อยากไม่อยากน็อกไม้ไงเพราะว่า ถ้าหากว่าน็อกไม้ไปอะก็น่าจะเป็นแบบเขาเหมือนเป็นนักมวยฮีโร่ของหลายๆคนนะนะอาจจะทำให้หลายๆคนแม่งรู้สึกไม่ดีได้อะไรประมาณเนี้ยมหากาพย์นะครับจริงๆตอนแรกอ่ะก่อนเริ่มที่เขาจะชกกันอ่ะ ก็คือมีมีตบหน้ากันด้วยนี่ใช่ไหม แต่ผมเข้าใจนะ มันเป็นในเรื่องของการทำให้คนอยากดูอะครับเป็นกระตุ้นเรียกกระแสครับมันเหมือนกับแบบว่าเวลาเขาก่อนที่เขาจะขึ้นชกอาจจะเอานักมวยเข้ามาประชันหน้ากันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีพูดจาแบบว่าเหยียดหยามกันจะขึ้นชกกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงอะครับบางคนอ่ะถ้าเป็นคนไทยอ่ะจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้จะมีความรู้สึกว่าหมั่นไส้คนที่แม่งแบบมั่นใจในตัวเองมากอะไรเงี้ยและสุดท้ายโดนน็อกเสียเองอ่ะแต่ว่า เออเอาความเป็นจริงนะผมค่อนข้างชื่นชอบคนจำพวกนี้อยู่ครับผมผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่เสียสละที่เขาแบบว่า ยอมที่จะเป็นตัวร้ายอ่ะยอมที่จะแบบผมเชื่อนะว่าแบบว่าต่อหน้าฝูงชนต่อหน้าอะไรแบบนั้นอ่ะเขาไม่ได้อยากที่จะแบบพูดจาปามาศัตรูพูดจากวนส้นตีนเหยียดหยามศัตรูแบบนั้นหรอกเพราะว่าผู้คนรอบข้างก็จะมองว่าเขาแม่งเป็นพวกแบบว่า เอ่อนิสัยไม่ดีหรืออะไรแบบนั้นใช่ไหมล่ะคือคนทั่วไปจิตวิทยาแม่งไม่อยากทำอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเขาอ่ะยอมที่จะเป็นตัวร้ายยอมที่จะทำแบบนั้นอ่ะเพื่อให้รายการมาสนุก เพื่อให้มันมีแบบเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะมี เนื้อเรื่องอ่ะเออเหมือนมวยปล้ำอย่างเงี้ยจะต้องมีการแบบพูดเหยียดหยามกันก่อนก่อนขึ้นชกก่อนขึ้นปล้ำอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคนพวกนี้ค่อนข้างที่จะมีความแบบเสียสละมากเลยเนาะถ้าเป็นตอนเด็กๆอะครับถ้าเป็นตอนเด็กๆเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอีไอพวกมั่นใจในตัวเองสมน้ำหน้าโดนอัดน่วมกลางเวทีแต่ว่าแบบพอเราโตขึ้นมาอีกสักระยะหนึ่งอะเราจะรู้ว่าเออว่ะ เขาแม่งโคตรโคตรเสียสละเลยเนาะแบบว่าให้รายการมันสนุกขึ้นอะไรแบบเนี้ยเอออันนี้ก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันมีแบบตบหน้ามีพูดจาหยามกันด้วยอะไรเงี้ยจะได้แบบทำให้บรรยากาศดูครื้นเครงสนุกขึ้นครับประมาณนี้มวยผมไม่ได้ดูนานมากเลยผมมัวแต่ไปดูมวยในเว็บอย่างเดียว <laughs> มวยอะไรวะ คุณไปดูมวย เรียกได้เลยว่าการต่อสู้บนสังเวียนมวยแต่มันแค่สู้กันเป็นฉากแอคชั่นบนสังเวียนเฉยๆไงแต่มันไม่ได้ต่อยกัน <laughs> เออแต่มันอาจจะต่อยกันแต่คนละรูปแบบใช่ไหม เออ แม่งเอ้ย